สวัสดีค่ะ ท่านผู้นำบริษัทหงทอง 888 ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันครูลินนะคะ ได้เดินทางมาที่กระบี่ค่ะ แล้วก็มาพบกับพี่จอมพลค่ะ วันนี้อยากให้พี่จอมพลได้บอกเล่าหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกหวงจือเราดูแลสุขภาพคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักยิ่งครับ FC จอมพลปฏิวัติทั่วโลกทั่วไทยครับ ผมเองเนี่ยจะต้องตระเวนเดินทางทั่วประเทศ ความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ จะต้องกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงตลอดเวลา ก็เลยพยายามดูแลรักษาสุขภาพมาตลอดนะครับ ไม่ว่าน้ำดื่มกาแฟเนี่ย สิ่งทำลายร่างกายกับผมไม่ดื่มนะครับ เพื่อถนอมร่างกายนี้ไว้รับใช้พี่น้องประชาชนให้นานที่สุด วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับท่านพลตรีสาระตามที่จริงไม่ใช่เพิ่งเจอนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2527 ผมเป็นพลทหารอยู่ที่โคกสูงจังหวัดพัทลุงตอนนั้นพลตรีสาระเป็นพันตรีนะครับ ผมอยู่ร้อยเดียวกับท่าน แล้วก็จากกันนาน แล้วก็เพิ่งจะได้มาเจอกันนะครับ เห็นว่าท่านนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาและประกอบกับอายุของท่านตอนนี้นี่ก็70กว่าใช่ไหมครับ
74 ครับ
ยังกระฉับกระเฉงหน้าตาหนุ่มกว่าปีที่แล้ว ท่านบอกว่าได้ดื่มตรงเนี้ย ผมไม่ใช่ว่าประเภทว่าใครว่าอะไรก็ตามใจไหลไปตามกระแส แต่ผมมั่นใจว่าคนระดับพลตรี มีสถานะมีอายุอานามผ่านประสบการณ์มานานขนาดนี้ ถ้าคิดจะมาหลอกพี่ต้มพี่น้องประชาชนเพื่อเอาเงินเล็กๆน้อยๆมันไม่คุ้มกัน ผมจึงเชื่อมั่นผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละครับ ผมจะทดลองดื่ม ดื่มเห็นผลอย่างไร จะบอกให้พี่น้องประชาชนคนไทย ได้ เพื่อดูแลสุขภาพนะครับ ได้สุขภาพดีมีสุขกันทุกคน นะครับขอบคุณมากนะครับคุณนายท่านสระด้วยที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมามอบให้วันนี้
ขอบคุณค่ะนะคะเชื่อเราช่วยคุณด้วยสมุนไพรจีน
ขอบพระคุณครับ
78 ชนิด สมุนไพรจีนหวงจือค่ะ สวัสดีค่ะ